สวัสดีครับนี่คือรายการข่าวท้องถิ่นประจำวันจากเพชรบูรณ์เคเบิลทีวีนะครับติดตามรับชมได้เป็นประจำทุกวันครับ ทางหลวงชนบทเพชรบูรณ์ชี้นะครับว่าการก่อสร้างถนนวงแหวนรอบเมืองด้านทิศตะวันออกจะทำให้สภาพการจราจรคล่องตัวขึ้นอีกทั้งจะช่วยให้การอัตราขยายเขตตัวเมืองเพิ่มสูงขึ้นด้วย การประชุมชี้แจงการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์เพื่อรับฟังความคิดเห็นจัดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์มีประชาชนเข้าร่วมจำนวนมากโดยโครงการก่อสร้างถนนสายงหนึ่ง งสอง งสี่ และงห้า ผังเมืองรวมเพชรบูรณ์หรือถนนวงแหวนรอบตัวเมืองเพชรบูรณ์ฝั่งตะวันออกทางหลวงชนบทจะดำเนินการให้ต่อเนื่องกับถนนวงแหวนรอบตัวเมืองทิศตะวันตกที่ได้ก่อสร้างแล้วเสร็จประกอบด้วยถนนสายงหนึ่งจากโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ทะลุถึงวัดโบสถ์ชนะมารถนนสายงสองจากวัดโบสถ์ชนะมารผ่านวัดประตูดาวทะลุหลังโรงเรียนเทศบาลหนึ่งไปจนถึงสระกลางเมืองเพชรบูรณ์บริเวณหน้าร้านอาหารสร้างสรรค์ถนนสายงสี่เป็นการขยายถนนบริเวณสระกลางเมืองเพชรบูรณ์ไปจนถึงสระท้ายสระหรือสถานีขนส่งแห่งใหม่และถนนสายงห้าจากขนส่งแห่งใหม่นะครับไปจนถึงคลองศาลานายสันติคำศรีม่วงผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยว่าวัตถุประสงค์การก่อสร้างจะเป็นการแก้ไขปัญหาการติดขัดการจราจรบนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งและบริเวณชุมชนในเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์อีกทั้งเพื่อลดอุบัติเหตุต่อผู้สัญจรในบริเวณดังกล่าวพร้อมทั้งรองรับการจราจรและการขนส่งสินค้าและพัสดุภัณฑ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตที่ผ่านมาจากการสำรวจการเวนคืนพบว่าประชาชนต่างเห็นด้วยที่จะได้ถนนเพิ่มความสะดวกด้านการจราจรอีกทั้งด้านการขยายเขตตัวเมืองจะมีเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นประโยชน์อย่างสูงต่อประชาชนคาดจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
จากการที่ได้เข้าไปสำรวจ รับฟังประชาชนในพื้นที่นะครับ ประชาชนส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะก็ ตอบรับโครงการ ซึ่งยินดีกับโครงการซึ่งก็จะ เป็นโครงการที่จะ ส่วนหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาเมืองเพชรบูรณ์ให้เพื่อรองรับการขยายตัวของเมืองเพชรบูรณ์แล้วก็ เพื่อที่จะระบายการจราจรให้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในใน ผังเมืองดังกล่าวนั้นก็จะ สอดรับเข้าไปกับขนส่งแห่งใหม่ด้วยซึ่งจะผ่านไปหน้าขนส่งแห่งใหม่ด้วยนะครับ